คนทำงานเนี่ยเป็นปัจจัยที่จะขับเคลื่อนให้องค์กรประสบความสำเร็จ นะครับคนสำราญงานสำเร็จคนเป็น center ของการพัฒนาผลิตภาพต่างๆเนาะ Human Productivity Center ตัวนี้ครับดังนั้นถ้าคน มีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับมีสุขภาพที่ดีแล้วเนี่ยเขาจะ support องค์กรได้ดีมากยิ่งขึ้น อันดับแรกเลยนะครับต้องอยู่ที่ผู้บริหารสถานประกอบการ การขายโครงการเหล่านี้ครับต้องผู้บริหารสถานประกอบการต้องให้ความสำคัญครับแล้วก็ต้องให้เวลาแล้วก็สนับสนุนทรัพยากรครับแล้วเขาก็ต้องมีทีมงานมาขับเคลื่อนปัญหาที่ผ่านมาอาจจะเรื่องของเวลาของสถานประกอบการครับ ช่วงไหนที่เขาต้องเร่งผลิตอย่างเงี้ยครับหน้าไฮของเขาเนี่ยเขาอาจจะไม่มีเวลา อาจจะหยุดไปช่วงหนึ่งแต่ก็ถ้าสู่ปกติเขาก็ดำเนินการอย่างเงี้ยเราต้องมีการปรับแผนมีความยืดหยุ่นที่จะเอาเครือภาคีเครือข่ายเข้าสถานประกอบการนะครับ จัดอบรมต่างๆเนี่ยต้องมีการปรับแผนแต่สำคัญมากคือต้องให้ผู้บริหารสถานประกอบการผู้ประกอบการเนี่ยเขาซื้อในเรื่องของ Happy Workplace ให้ได้ครับถ้าเขาซื้อได้เขาอินเขาเชื่อคณะทำงานสร้างสุขเชื่อทุกอย่างจะเดินไปเป็นปกติและดีเยี่ยมครับโครงการเราเนี่ยส่งเสริมทั้ง2มิตินะฮะในเรื่องของ productivity แล้วก็ happy ด้วยนะฮะก็จะเหมือนชื่อโครงการเลยครับ SME Happy and Productive Workplace ดังนั้นเวลาชื่ออย่างเงี้ยผู้บริหารก็สนใจแล้วมันไม่ได้สร้างสุขอย่างเดียวจุดหมายปลายทางก็คือคนสำราญงานสำเร็จคนมีความสุขงานก็ต้องได้ผล productivity ขององค์กรก็ต้องอยู่ด้วยเราจะบอกเสมอครับว่าการทำงานเนี่ยเหมือนมือแขนขวาแขนซ้ายแขนขวาก็คือด้าน productivity เป็นด้านหาเงินเข้าองค์กรครับแล้วก็มาดูเรื่องของความสุขครับก็เป็นเหมือนมือซ้ายเนาะดังนั้นมันก็ต้องพัฒนาทั้งสองด้านนะว่ามิติความสุขมีประเด็นอะไรที่อยากจะท้าทายให้มันดียิ่งขึ้นมิติของ productivity ก็เหมือนกันครับเขามีประเด็นอะไรซึ่งเราก็จะเข้ามาช่วยเขาดังนั้นเมื่อคนเขามีความสุขแล้วฮะเขารู้สึกเป็นเจ้าขององค์กรมีความคิดสร้างสรรค์เขาจะทุ่มเททำงานแล้วก็พัฒนาปัญหาเหล่านี้ครับให้มันดีมากยิ่งขึ้นซึ่งมันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครับหลายๆเรื่องเลยนะครับในองค์กรนะเรื่องของ productivity เรื่องบรรยากาศในการทำงานเรื่องของการประสานงานนะครับเรื่องความเป็นเจ้าขององค์กรของพนักงานอย่างเงี้ยครับ